คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการบ๊อก Vlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ บ๊อก Vlog วันนี้อยู่กับผมครับป๊อปปี้คนดีคนเดิมเพิ่มเติมมีน้องหมา2ตัวมาด้วยเห็นหน้าตาของผมแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามีแต่เรื่องหมาหมามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้กันครับหลายๆครั้งเนี่ยนะฮะที่มีน้องหมาอยู่ที่บ้านแล้วเบื่อไม่รู้จะพาน้องไปเที่ยวเล่นที่ไหนผมก็เลยอาสาพาน้องมาที่นี่ Dog Pal ครับนี่ถือว่าเป็น community ที่ดีมากๆเพราะว่ามีพื้นที่กว้างให้น้องได้วิ่งได้เจอน้องหมาสายพันธุ์อื่นๆที่สำคัญให้น้องได้ออกกำลังกายได้มีร่างกายที่แข็งแรงผมไม่ได้มาคนเดียวครับอย่างที่บอกมาพร้อมกับน้องอิงน้องอุ่นนั่นเองนี่คือหมาของเพื่อนรักผมเองเขามาฝากเอาไว้ดังนั้นวันนี้ผมจึงรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงชั่วคราวเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่าลูกๆไปเร็วเร็วอิงอุ่นเร็วไปเร็วไปมาเร็ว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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณตูนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อแนะนำผมหน่อยที่นี่มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ
เนื่องจากว่าโครงการของเราอะค่ะจะเป็น community ไว้สำหรับให้น้องอะค่ะมาเข้าสังคมมาวิ่งเล่นมาออกกำลังกายอะค่ะโซนภายในของเราอะค่ะก็จะมีเป็นโซนลู่วิ่งค่ะลู่วิ่งตรงนี้ไว้สำหรับให้น้องออกกำลังกายค่ะ
เฮ้ยลู่วิ่งเขาเหมือนสนามกีฬาจริงๆเลยนะ
ใช่
วิ่งแล้วมัน support ตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลู่วิ่งของเราทำมาจากยางสังเคราะห์อะค่ะมันจะช่วย save ข้อขาของน้องในการลงน้ำหนักอะค่ะซึ่งถ้าอยู่บริเวณลู่วิ่งสีแดงตรงนี้ค่ะต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ใส่สายจูงให้กับน้องด้วยนะคะ
งั้นคุณตูนพาผมเดินดูทั่วๆได้ไหม
ได้เลยค่ะ
มาเร็วมาเร็วเร็ว แล้วสายพันธุ์นี้เขาจะวิ่งได้เหรอครับเขาไม่ใช่หมาจริงๆนะฮะเนี่ย
何？お前はもう死んで。
หมาปลอมมาเนี่ย
อันนี้วิ่งได้ค่ะส่วนใหญ่แบบน้องถ้าเป็นปอมมาอย่างนี้เขาก็แบบบางตัวก็คือแบบ alert มากก็คือวิ่งแบบไม่รอพ่อรอแม่ใช่ค่ะ
วิ่งไม่รอพ่อรอแม่เลย ลองไหมอยากวิ่งไหมมาพร้อมนะไป เร็ว โอ้นี่วิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับตอนนี้ถ้าคุณกระพริบตาแป๊บเดียวหายไปแล้วนะฮะ อันนี้คือเป็นลู่วิ่ง outdoor
ใช่ค่ะ
แล้วต่อไป
แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็นโซนสนามหญ้าด้านในอะค่ะโซนนี้ก็คือแบบว่าถ้าน้องเริ่มเข้ากับตัวอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะสามารถปล่อยสายจูงให้น้องวิ่งได้อย่างอิสระเลย
แต่เนี่ยถือเป็นครั้งแรกเลยที่น้องมาที่นี่แล้วน้องจะสามารถเข้าไปได้เลยเหรอครับ
เข้าได้เลยค่ะแต่ว่าในส่วนนี้ค่ะต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะคอยดูน้องอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
อ๋อ ตอนนี้น้องผมน่าจะพร้อมวิ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
เชิญเลยเข้าไปเลยอันนี้ผมจริงๆแล้วสามารถปลดเชือกน้องได้เลย
ได้ค่ะสามารถปล่อยสายจูงให้น้องวิ่งในนี้ได้เลยค่ะ
โอเค วิ่งกันเลยเอา วิ่งเลย โอ้น้องผม วิ่งเยอะไปหน่อยหมดแรงเลยถามคุณตูนหน่อยดีกว่าว่ามีห้องแอร์ให้น้องผมได้เข้าไปพักผ่อนเย็นๆไหมฮะ
ก็จะมีเป็นห้อง Celebrity Room อะค่ะอยู่ที่ด้านนี้ค่ะ ด้านในก็จะมีเป็นบ่อบอลไว้ให้น้องเล่นด้วยค่ะ ถ้าเข้าห้องบ่อบอลนะคะ อันนี้ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ใส่โอบิให้กับน้องด้วยนะคะ เพราะว่าการน้องไปอึหรือฉี่ในบ่อบอลนะคะ
เดี๋ยวผมขอเอาโอบีมาใส่ให้น้องก่อนนะทั้งสองตัวเลยมา นี่พอใส่โอบีปุ๊บดูเป็นหมาเด็กทันทีเลย2ตัวนี่อันนี้คืออย่างนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราพร้อมไหมเนี่ยหลับแล้วดู แทนโอ้ยตื่นเลยตื่นเลยพอห้องแอร์ปุ๊บตื่นเลยดูดินี่เข้ามาปุ๊บตื่นเลยตาสว่างเลยอย่างนี้เนี่ยคือต้องเอาสายจูงออกไหมฮะ
ถ้าอยากให้น้องเล่นในบ่อบอลนะคะปลอดสายจูงให้กับน้องก็ได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปพันตัวน้อง
อ่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้สามารถวางน้องลงได้เลย
ใช่ค่ะสามารถปล่อยน้องด้านในได้เลย
พร้อมไหมครับ ไปเลยอันนี้ผมถามนะฮะ
ค่ะ
ผู้ปกครองสามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยไหมฮะ
สามารถเข้าไปด้านในได้
แล้วผู้ปกครองต้องใส่โอบีด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องค่ะ
อ๋อไม่ต้องนะฮะเอาแค่น้องสุนัขก็พอเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ชินใช่ไหมฮะแบบนี้
ใช่ค่ะ อาจจะมีกลิ่นของน้องตัวอื่นอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะแบบต้องทำความคุ้นเคยสักพักหนึ่ง
อ๋อ ถ้าเรากวักลูกบอลให้น้องน้องจะเล่นไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ้าวไปเร็วไปเร็ววิ่งเร็ว มาเห็นอาหารสู้ตายนะมาไม่เอาแล้วบ้านบอลนะเอาแต่อาหารตอนนี้ นี่น้องเล่นหรือผมเล่นตอนนี้ทำไมผมเหนื่อยกว่าน้องอีกตอนนี้ เป็นยังไงบ้างสาวๆสนุกไหมสองท่านอะไรนะ อ๋อน้องบอกสนุกมากค่ะพี่ขาพาหนูมาบ่อยๆนะอย่างที่รู้กันนะว่านี่เป็นครั้งแรกในการที่น้องมาเที่ยวบ้านบอลแต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่นี่เขาก็เด็ดเหมือนกันคือการพาน้องไปว่ายน้ำ อีกหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับน้องหมาที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการว่ายน้ำเพราะน้องๆเกือบทุกตัวชอบการว่ายน้ำแล้วก็ไม่เคยเห็นหมาที่ไหนจมน้ำด้วยซ้ำปกติแล้วนะฮะเวลาเราจะมาว่ายน้ำเนี่ยเราก็ต้อง booking ก่อนนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่1คนต่อสุนัข1ตัวและที่นี่นะครับเขามีอยู่2ท่านตอนนี้เราก็เลยต้องต่อคิวน้องคอกี้ทั้ง2ตัวก่อนเนาะดูดิว่าสนุกมากผมบอกเลยนะว่าหมาของผมเนี่ยไม่ต่างกันเดี๋ยวพอไปเจอสระน้ำก็ว่ายไม่หยุดเหมือนกันแหละดังนั้นเดี๋ยวเรารอคอคิวก็แป๊บนึงขอดูเป็นเพลินๆก่อนละกัน กิจกรรมที่ Dog Paw ที่นี่นะครับเขามีเยอะมากๆ แต่ให้สังเกตว่าสุนัขของคุณเนี่ยชอบกิจกรรมไหนนะ อย่างของผมเห็นได้ชัดเลยว่าชอบการว่ายน้ำแต่อาจจะไม่ชอบบ้านบอลแล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบการวิ่ง แต่สุนัขตัวอื่นอุปนิสัยอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น ผมว่าการมาครั้งเดียวอาจจะทำให้น้องของคุณยังไม่รู้ว่าความชอบเป็นยังไง พามาบ่อยๆครับแล้วก็ลองมาเล่นกิจกรรมดู และได้เจอเพื่อนๆหลากหลายสายพันธุ์ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน แต่งงละสิว่าผมมานั่งแพร่มอะไรอยู่ตรงนี้ เพราะว่าน้องของผมเนี่ยเขากำลังแต่งขน grooming อาบน้ำเป่าขนให้แห้งก่อน ซึ่งระหว่างนี้คนอย่างผมก็ต้องสั่งอาหารมารับประทานสิครับ เพราะที่นี่คาเฟ่เขาดีมากๆ
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารครับ
โอ้โห
สปาเกตตี้ซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลครับ อันนี้เป็นไก่ต้มยำผัดแห้งครับ
ผมมาคนเดียวพี่เอาช้อนส้อมมาสองอันงั้นพี่เอาเก้าอี้มานั่งกินกับผมด้วยมานะฮะ หยอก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 
ครับขออนุญาตครับ
นี่เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านเขาครับ ซึ่งผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าอร่อยขนาดไหนชิมเลยแล้วกันฮะ อร่อยมากทัฟเฟิลเขาดีมาก อร่อยจริง เอาล่ะนี่นะครับถือเป็นกิจกรรมเพียงแค่ครึ่งเดียวที่ Dog Paw แห่งนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า EP นี้เนี่ยเราหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาต่อความสนุกใน EP หน้า ส่วนใครที่อดใจรอไม่ไหวก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Dog Paw นะครับที่นี่เนี่ยเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครับใครที่พามาครั้งคราวเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนมีค่าเข้าค่าบริการนิดหน่อย แต่ใครที่มาเป็นรายเดือนเป็น member ก็มีนะครับแบบ 6 เดือนแบบ 1 ปี ราคาก็จะดียิ่งขึ้นด้วย มาสนุกกันได้เยอะๆนะครับ ส่วนรายการของ บ๊อก Vlog วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมในช่องทาง Facebook YouTube Thailand International Dog Show ครับ เราจะคัดไฮไลท์เน้นๆเนี่ยมาลงใน TikTok ให้ทุกคนได้สนุกร่วมกัน ส่วนที่สำคัญครับ สามารถเข้ามาพูดคุยในการ inbox เข้ามาคอมเมนต์เข้าที่ใต้คลิปนี้นะครับ บอกว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนอีก เข้ามาพูดคุยกันได้เยอะๆ เอาล่ะ วันนี้ครับรายการ บ๊อก Vlog ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สามารถร่วมสนุกกับรายการ บ๊อก Vlog ลุ้นรางวัลที่พักทุลนี่เลอเบบุรี วิลล่าปราณบุรี มูลค่ากว่า 40,000 บาท กติกาติดตามได้ที่เพจ Thailand International Dog Show